จริงทางหูลู่จริงอ๋ออันนี้มิชาให้เหรอ
ซื้อเองค่ะ
เอาคืนไปเลยอ่ะอยากได้บ้างอ่ะ
ซื้อดิ
ก็เห็นแล้วมันไม่อยากซื้ออ่ะ ตอนเห็นมันไม่อยากซื้ออ่ะ
ซื้อดิของมันเพิ่งเข้าอ่ะ มันเพิ่งเข้าเลย
ก็ตอนเห็นมันไม่อยากซื้อแต่มันอยากติดบ้างอ่ะ
มันน่ารักมาก ไปยืมของเพื่อนมาแล้วก็แบบเฮ้ยเกมนี้มันแบบมันน่ารักก็เลยแบบ
โชว์เล็บให้ดูหน่อย
เด็บไม่อยากพอ
จริง อยากได้ตัวไหนเหรอมันมีตัวไหนที่หน้าเหมือนเนเน่ไหม
ไม่มีอ่ะ
เพราะน่ารักเกินเนี่ยขอโทษ
โอ้ย กบเคโลปี้
คือแค่ขึ้นชื่อว่ากบมันก็ไม่น่ารักแล้วอ่ะ
มันน่ารักนะเว้ยเกมบูลลี่เก็บกบเคโลปี้เหรอ
แค่ มันขึ้นชื่อว่ากบก็ไม่อยากเป็นแล้วอ่ะ
เก็บบูลลี่ทุกคนพี่เหน่บูลลี่กบเคโลปี
ไม่อยากเป็นกบอ่ะ ไม่เอาก้ บอ่ะ ไม่อยากเป็นกบอ่ะแค่เป็นเต่าก็แย่แล้วอ่ะ
พี่เหน่ พี่เหน่บูลลี่กบเคโลปี้
แค่มีคนบอกว่าเป็นเต่าก็ไม่อยากเป็นแล้วอ่ะเป็นมิโดริไม่เอาอ่ะกบจินดี้อ่ะ
มิโดริ
เห็นมันกระโดดใส่กล้องปะ
ไม่เห็น
มันกระโดดใส่กล้องแล้วกล้องหมุนอะ ทางหูลู่ ไม้ละ80มีหนึ่งลูก
ทุกคนดูพี่เหน่บูลลี่พี่เหน่มันบูลลี่ บูลลี่ฉันเหรอ
ซื้อไหมจ้าซื้อไหม ยังมันน้ำเชื่อม
ทุกคนพี่เหน่บูลลี่ ฉันจะฆ่าแกด้วย
จะมีน้ำเชื่อม แล้วก็จี
ทุกคนพี่เหน่มันบูลลี่ พี่เหน่บูลลี่
เอ้าไม่เหมือนอ่ะ
ซื้อไหมคะ เขียน
อันนี้
จะพูดอะไรจะพูดอะไร
บอกว่าอันนี้แย่
นี่บูลลี่เองอะแกบูลลี่ฉันเองอะ